ศึก RoV Pro League สองพันยี่สิบสาม Summer เริ่ม ยี่สิบแปด มกราคมนี้ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการแข่งขัน RoV Pro League สองพันยี่สิบสาม Summer กำลังจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ ถือเป็นฤดูกาลที่ สิบเอ็ด ของศึก e-sport ที่มียอดผู้ชมสูงสุดของไทย มี เก้า สโมสร เข้าร่วมชิงเงินรางวัลรวม สิบ ล้านบาท ฤดูกาลนี้มาพร้อมสโลแกน All In ใส่ให้สุด สำหรับแชมป์เก่ากว่า สอง ซีซั่นล่าสุด อย่างเจ้าหมูเบคอนไทม์ที่เพิ่งคว้าแชมป์นานาชาติอย่างเป็นทางการครั้งแรก ในรายการ Arena of Valor Premier League สองพันยี่สิบสอง จะยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากปีที่แล้ว นำทัพโดยกัปตันทีมคนใหม่เต่า เอ็กซ์ ซัพพอร์ตมือทองประจำทีม และ เก้า สโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขัน RoV Pro League สองพันยี่สิบสาม Summer มีดังนี้ หนึ่ง เบคอนไทม์ สอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อีสปอร์ต สาม ทารอน สี่ วาเลนเซีย ซี เอฟ อีสปอร์ต ห้า พี เอส จี อีสปอร์ต หก บี อีสปอร์ต เอ็กซ์ โกซิตี้ เจ็ด อี อารีนา แปด คิง ออฟ เกมเมอร์ส คลับ เก้า อีโวส เอ็กซ์ ไทยไฟท์ ปทุม